ชายวัย สี่สิบสาม พบรังเหล็กไหล หลังสาวมาเข้าฝัน เซียนบุกบ้านขอซื้อ หนึ่งร้อย ล้านบาท ชายวัย สี่สิบสาม ปีพบรังเหล็กไหล หลังสาวมาเข้าฝัน เซียนบุกบ้านขอซื้อ หนึ่งร้อย ล้านบาท แต่เจ้าตัวยังไม่คิดขายแต่อย่างใด เหตุกลัวจะไม่เป็นผลดีวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม จากกรณีนายรินรักวงศ์ อายุ สี่สิบสาม ปี อยู่บ้านเลขที่ หนึ่งสี่ห้า หมู่ สี่ ตำบลเขาดิน อำเภอเขาพนม จังหวัดกระบี่ ได้ไปพบกับก้อนหินลักษณะรูปไข่ โดยด้านในเป็นเหล็กไหลเหมือนรังไข่ของเหล็กไหลลักษณะสีดำมันวาวความคืบหน้าในเรื่องนี้ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าได้มีผู้ติดต่อมาหานายรินเป็นจำนวนมาก เพื่อขอซื้อและขอให้ตั้งราคาขายเหล็กไหลดังกล่าว แต่นายรินยังไม่ได้ตั้งราคาและยังไม่พร้อมที่จะขาย โดยให้เหตุผลว่ากลัวจะไม่เป็นผลดี เนื่องจากที่ได้เจอกับเหล็กไหลนั้น เพราะมีหญิงสาวมาเข้าฝันจนตนเองไปพบผู้สื่อข่าวรายงานว่าล่าสุดได้มีเซียนเหล็กไหลเดินทางมาที่บ้านนายริน และขอซื้อเหล็กไหลในราคาสูงถึง หนึ่งร้อย ล้านบาทแต่จะขอพิสูจน์ตามขั้นตอนของคนที่เชื่อเรื่องเหล็กไหล ทั้งการเผาและยิง อย่างไรก็ตาม นายรินนั้นไม่อนุญาตให้มีการพิสูจน์ตามขั้นตอนแต่อย่างใด เนื่องจากมีความตั้งใจว่าจะไม่ขายเหล็กไหลนี้ ส่วนบรรดาเซียนที่มาดูเหล็กไหลและสนใจที่จะซื้อนั้น ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า นี่คือรังเหล็กไหลที่ไม่เคยพบเจอมาก่อนในชีวิตสำหรับจุดที่เจอเหล็กไหลนั้น ถือเป็นจุดศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านเคารพนับถือ และมีเจ้าที่เจ้าทางอยู่ตรงนั้น เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบ หรือกว่า สามสิบ ปีมาแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด